น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับอนุโมทนาสาธุครับท่านบุญธิดา สิบหกไข่ผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานครับเชิญครับสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ อาการทางจิตรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ช่วงที่เริ่มนั่งเจ้าค่ะ ก็จะมีองค์นิวรณ์ห้า องค์กามฉันทะนิวรณ์ค่ะ พยาปทานิวรณ์ ถินมิทธานิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ วิจิกิจฉานิวรณ์เจ้าค่ะ ก็จะมีเจโต สัมผัสเจ้าค่ะ เป็นเรื่อง ที่ไปผัสสะมาระหว่างวัน แล้วก็ ผุดขึ้นมา แล้วก็มีทั้งกามฉันทะพยาปทานิวรณ์ตรงนี้ด้วยค่ะ ข้าพเจ้าก็จะดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะเกิดความโล่งโปร่งเบาเจ้าค่ะ พอ ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรม แล้วองค์นิวรณ์ห้าก็ค่อยๆสงบลงไปชั่วขณะเจ้าค่ะ มีเกิดความโล่งโปร่งเบาเจ้าค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมไหลบริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารพอมีองค์วิตกวิจาร ก็จะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเจ้าค่ะ สำรวมอินทรีย์ ขั้นระหว่างกลางด้วยการดับผัสสะอย่างต่อเนื่องเจ้าค่ะ <coughs> จะมีบางจังหวะที่เจริญมรรค อยู่แล้วองค์วิตกวิจารองค์วิตกเกิดขึ้นแล้ว องค์วิจาร ไม่ทันก็จะมีช่องให้ความเพลินเข้ามาซ่องเสพเจ้าค่ะ พอรู้ตัว ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมให้รวดเร็วฉับไวมากยิ่งขึ้น จนองค์วิตกวิจารที่มีอยู่ก็ เบาบางและสงบลงไปเจ้าค่ะข้าพเจ้าสำรวมจิตไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็มีความโล่งโปร่งเบาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งเจ้าค่ะ ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมไหลบริบูรณ์ เกิดมารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตมาสิงกายพรหมทำให้มีเวทนาปวดขาแล้วก็ปวดศีรษะเจ้าค่ะ ก็ไม่สนใจในสิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่อง ต่อสู้กับอาการเวทนาที่ปรากฏขึ้นค่ะ องค์ที่เขาปวดขาที่นั่งแล้วเมื่อยก็หายไปเจ้าค่ะ ก็จะเหลือไว้แต่องค์ที่ปวดหัวด้านขวาตรงขมับปวดรุนแรง เขาทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ข้าพเจ้าจึงอัญเชิญมรรควิธีดับผัสสะแค่หนึ่งองค์ธรรมเจ้าค่ะ ก็จะดับผัสสะรัวรัวรัวให้เร็วมาก ไม่ให้มีช่องว่างเลยเจ้าค่ะ อาการปวดหัวก็มีอยู่ค่ะ ตรงที่ปลายจมูกก็โล่งอยู่อย่างนี้ค่ะ ได้เสวยไปพร้อมๆกันเจ้าค่ะ ก็ต่อสู้ไม่ขยับเขยื้อนอยู่อย่างนั้นค่ะจนหมดเวลากำหนดออกจากสมาธิเลยเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุครับ ดังนั้นธรรมที่ท่านแสดงเนาะ ก็ยังเป็นธรรมที่ยัง ใกล้เคียงเมื่อวาน นะครับ กำลังก็ยังใกล้เคียงกันอยู่ นะไม่สามารถที่จะ ผ่านองค์ธรรมที่สามได้เพราะองค์ธรรมที่สามเป็นองค์ธรรมที่ ยิ่งใหญ่ นะถ้าใครผ่านองค์ธรรมนี้ได้ องค์ธรรมที่สี่ก็เป็นเรื่องเล็ก นะครับเพราะองค์ธรรมที่สามนี้ต้องตีไข่แตกต้องมีอินทรีย์สูงเนื่องจากเป็นเรื่องของสมบัติ เป็นเรื่องของที่จะ เจาะเปลือกไข่ได้ในอนาคต นะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากถ้าใครบรรลุฌานที่สามแล้ว ฌานที่สี่ก็เหมือนฌานส้มหล่น เพราะแค่ทำอุเบกขาให้บริสุทธิ์เท่านั้น นะเพราะนั้นในฌานที่สี่พระองค์จึงตัดละสุขละทุกข์ละวิชาละโทมนัส ก่อนก่อนได้ เห็นไหมก่อนก่อนได้ ก็จึงไปเสวยสุขในนามกาย เพราะฉะนั้น สติเป็นเหตุให้ บริสุทธิ์อะไรบริสุทธิ์ครับ
อุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์เจ้า
เพราะฉะนั้นอุเบกขาจึงเป็นเหตุให้ สติบริสุทธิ์สติบริสุทธิ์อุเบกขาก็บริสุทธิ์อุเบกขาบริสุทธิ์สติก็บริสุทธิ์เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างจึงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นสติหรือเป็นอุเบกขาและสติตรงนี้องค์นี้ ก็เป็นสติขององค์ของสัมปชัญญะ นะครับซึ่งมีอยู่ นะครับ ที่จะบริสุทธิ์ นะเพราะฉะนั้นองค์สติที่ลึกไปลึกไปลึกไป ก็เป็นสติของผู้ เดินมรรค นะครับซึ่งเป็นสติปุถุชนนั่นแหละ นะครับที่เขาจะต้องบริสุทธิ์ถ้าเขาไม่บริสุทธิ์ สติจะดับไม่ได้ เพราะเมื่อดับปุ๊บเนี่ยถึงจะเกิดสัญญาภริยะขึ้นทันที เพราะนั้นวิมุตติจะเกิดขึ้นทันทีนั่นคือสัญญาภริยะ เพียงชั่วขณะ เห็นไหมครับเพราะนั้นสติที่ดับต้องเป็นสติของปุถุชนซึ่งชั่วขณะ ยังไม่ใช่สติปัฏฐานสี่เมื่อดับไปแล้วเกิดองค์วิมุตตินั่นคือสติปัฏฐานสี่ เห็นไหมเพราะนั้นก็ต้องการเดินมรรคจึงต้องทำให้อุเบกขาบริสุทธิ์และไปขับเคลื่อนให้สติบริสุทธิ์เพราะนั้นสติก็ต้องบริสุทธิ์อุเบกขาก็ต้องบริสุทธิ์ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เพราะนั้นการเดินมรรคหัวใจหลักอยู่ที่ฌานที่สามเป็นหลัก ฌานที่สามจึงต้องใช้กำลังสูง นะครับเพราะว่าเพราะอะไรเพราะเจอมาร เข้าสิง กายผม องค์ใหญ่ ใช่ไหมเพราะมารจึงไปโดนจิตตั้งแต่แรกแล้วเป็นมารผู้มีบาปตั้งแต่แรกเลย รวมหัวกันกับนิวรณ์ห้ารวมหัวกับองค์วิตก เห็นไหมครับ รวมกันหมด จึงเป็น กรรมไง อยู่ด้วยกันกลุ่มก้อนเดียวกัน นะครับเป็นกรรมเป็นวิบาก เป็นอวิชชาเป็นตัณหา เป็นปฏิฆาสัญญาลานาตสัญญาอาหังการมมังการราคานุสัยมานันใจเป็นราคะโทสะโมหะเป็นความหมายความตื่นเต้นความอยากความกลัว รวมอยู่กันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นชั้น1 2 3 4ก็รวมอยู่ด้วย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผ่าน1 2 3 4ได้ไปอากาสานัญจานะวิญญาณัญจานะกินจานะเนสัญญานาสัญญาสัญญาวิโรธสมาบัติเป็นเรื่องเล็กเลย เป็นเรื่องเล็กทันทีเลย เพราะต้องผ่าน1 2 3 4เพราะ1 2 3 4เป็นบาทฐาน เป็นพื้นฐานที่จะเข้าไปสู่ระดับสูงนี่จึงเป็นสังโยชน์ เบื้องต่ำ เห็นไหมครับเพราะนั้นสังโยชน์จึงเป็นเครื่องชักนำมาหมด ไม่ว่าจะเป็นสักยทิฏฐิวิจิกิจฉา เห็นไหมครับ แล้วมีองค์หนึ่งอะไรครับ สังโยชน์สาม ศีลและปะบามา เพราะฉะนั้นสักยทิฏฐิจึงเป็นความเห็นที่ผิดเป็นแถวไง เป็นความเห็นผิดผิดตรงไหนผิดที่ตามความคิดผิดตามความเชื่อผิดตามสัญญา ที่ดำรงอยู่ที่มีอยู่จากอดีต จากกรรมเก่า จึงต้องเรียนรู้ใหม่ไงครับ นี่คือสักยทิฏฐิจึงต้องเรียนรู้ใหม่เมื่อเรียนรู้ใหม่แล้วจึงต้องปรับใหม่ แต่เมื่อเรียนรู้ผิด ก็จะมี ศิลปะประมาททันที เอ้ยใช่เปล่าจริงเปล่า ไม่เห็นทำได้สักที ไม่เห็นเหมือนครูอาจารย์ท่านอื่นสอน ใช่ไหมครับ เพราะไม่มีหลักของพระธรรมวินัยของพระองค์ สอนกันตะเปะสปัก ใช่ไหมครับไม่ตรงพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นพระองค์เป็นศาสดาเอกของโลกซึ่งทุกศาสนายอมรับหมดสมัยพระองค์ ทั้งอิทธิปาฏิหาริย์ ทั้งอภิญญา แต่พระองค์ก็ทรงห้ามหมดเพราะพระองค์ทรงรู้ว่า ถ้าใครที่ยังมีตรงนี้อยู่ ทั้งอิทธิปาฏิหาริย์ทั้งอภิญญาทั้ง การ ใช้เจโตปริยานก็แล้วแต่ นะครับ อนาคตจะถูกขวางกั้นหมด ไม่มีการบรรลุกัน เพราะคนสมัยนั้นทำไมถึงมีกันเกิดไปหมดเพราะเขามีศีล เขามีศีลอยู่ เขาไม่ใช้รังแกคนอื่นเขาไม่ใช้เปรียบคนอื่น แต่หลังจากพระองค์ทรง หมดสมัยพระองค์ไปแล้วเนี่ยศีลจะเริ่มด่างพร้อยทะลุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่างนั้นคนก็จะหาประโยชน์ซึ่งกันและกัน พระองค์จึงห้ามไว้ไง นั่นก็จะเหลือแต่ผู้ที่มาปฏิบัติ แล้วมีแค่ สภาวะที่รู้ได้เฉพาะตน นะครับ ผมถึงตัดห้ามเรื่องฤทธิ์ไว้ อันนี้ใครมีฤทธิ์จึงไม่สามารถ ที่จะปฏิบัติได้ถ้าไม่ถอยไม่สนใจเรื่องฤทธิ์ถึงจะไปต่อได้ถ้ายังยึดฤทธิ์อยู่ ไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นองค์สังโยชน์จึงมีอยู่ มาจากอดีตหมด สังโยชน์ก็มาจากอดีตสังโยชน์ไม่ได้มาเกิดที่ปัจจุบันที่ไหน ถูกไหม นั่นก็มาจากอดีต นั้นพงจึงให้ดับอดีตก่อน ให้บรรลุตรงสภาวะนี้ก่อนคือจิตบ้างมโนบ้างญาณบ้างเป็นผู้ควบคุมทั้งระบบ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านจึงต้องเดินทางอย่างถูกต้อง ถ้าท่านเดินทางผิด ก็ไม่สามารถ นะครับไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้นะครับ ดังนั้นการเดินมรรคจึงต้องเดินตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปด ตามความเป็นจริง นะครับตามความเป็นจริง มีคำถามอะไรไหมครับ
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
แล้ววันนี้สรุปว่าไง อาการทางจิตของท่านกับเมื่อวาน
ก็ อาการทางจิต ถ้าเป็นรอบเมื่อเช้าก็แบบนี้เจ้าค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นรอบ ของเมื่อคืน ข้าพเจ้าก็จะมี อินทรีย์ขึ้นมา <coughs> คือ จะรู้ตัวเร็วมากยิ่งขึ้นในจังหวะที่เพลินออกไปแบบนี้เจ้าค่ะ ก็ช่องว่างก็จะน้อยลง เจ้าค่ะ แล้วก็เรื่องตัณหาที่คอยกระซิบก็ มาทำอะไรไม่ได้อีกแล้วเจ้าค่ะ ก็เรื่อง ให้ดูนาฬิกาให้ลืมตาหรือให้ขยับตรงเนี้ยค่ะ ก็คือ มีกำลังสู้เขาได้แล้วจะไม่ย้อนกลับไปทำแบบนั้นแล้วเจ้าค่ะน้องกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุที่ท่านกล่าวมาเนี่ย โดยรวมก็คือย้อนแย้ง ย้อนแย้งเพราะอะไร เพราะกลางคืน สามารถทำสมาธิแล้วดีกว่าช่วงเช้าซึ่งไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เลย
อ๋อ
แต่เกิดเพราะอะไรแต่เกิดเพราะอะไร สาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะอ๋อข้าพเจ้าขอขมาท่านอาจารย์ค่ะพูดผิดหมายถึงว่าช่วงของเมื่อวานวันนี้รวมกันนะคะก็คือดีขึ้นเจ้าค่ะแต่ว่าตอนเช้าดีกว่าตอนกลางคืนอยู่แล้วเจ้าค่ะ
ตกลงเปลี่ยนแล้วเนาะ
เจ้าค่ะ
สาธุเห็นไหมเนี่ยคือถ้าย้อนแย้งปุ๊บผิดทันที นะครับเพราะเป็นไม่ใช่ฐานะไง ฐานะที่จะมีได้กำลังส่งกันมาเป็นลำดับลำดับลำดับก็ทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย กลางวันก็คือธรรม กลางคืนก็คือธรรมธรรมะของพระองค์ทั้งนั้นเขาต้องหลั่งไหลเข้ามาหากันมารวมกัน และแสดงผล ก็กลางวันท่านถ้าทำดีกลางคืนต้องดี ถูกไหมเวลาทำสมาธิพอกลางคืนดีเช้ามาทำต้องดีขึ้นไปอีก เห็นไหมล่ะอย่างดีถ้าไม่ดีก็คือก็จะทรงไว้ เขายังไม่ลงวูบหรอกเขามีกำลังอยู่ แต่ถ้า ทั้งวันไม่ได้เรื่องเลยจะมาบอกนั่งสมาธิกลางคืนดีไม่ใช่ฐานะแล้ว อันเนี้ยมารสิงระเบิดเถิดเทิงเลย แล้วยังไม่รู้ตัวเองก็ปีทำมา เห็นไหมครับพอมาเช้าดีอีกเป็นไปไม่ได้ไม่ใช่ฐานะ ก็กลางวันไม่ได้เรื่องกลางคืนไม่ได้เช้าจะดีก็ไปได้ไง ก็ส่งกันอยู่ส่งผลทำทั้งหลายทำทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลาย ทำทั้งหลายย่อมยังทำทั้งหลายให้บริบูรณ์เขาบริบูรณ์บริบูรณ์บริบูรณ์ก็ต้องดีขึ้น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  ถ้าวันไหนไม่ได้เรื่องเขาต้องลงไป ยกเว้นท่านมีกำลังทรงสภาวะอาจจะไม่ได้เรื่องวันสองวันปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ทรงอยู่เขายังไม่ลงเขายังทรงอยู่ แต่พอหมดทำบ่อยทำบ่อย ลงแน่นอน เห็นไหมครับ ตอนนั้นทำตรงนี้มา กล่าวทำแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์รู้แต่ครูบาอาจารย์จะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเอง จะบอกไม่บอกจะดูที่จะเล่นไปแค่ไหน กิเลสมันจะหลอกได้แค่ไหนจะเชื่อกิเลสได้แค่ไหน จะเล่นปาหี่แล้วจะเล่นกลให้ครูบาอาจารย์ดูก็อ้าวอยากทำก็ทำไปไม่งั้นก็ไม่มีสตอรี่ ใช่ไหม ครูบาอาจารย์ต้องปล่อยเพื่อให้มีสตอรี่ เพราะบางทีผู้เดินมาก็ไม่รู้เท่าทันก็มีเป็นไปได้เป็นฐานะที่มีได้ นะครับ เพราะอะไรเพราะตอนนั้นกำลังจะหลุดกำลังจะหลง ใช่ไหมเข้าไปสู่ระบบของมาร ถ้าดูแล้วไม่ดีแล้วไม่มากเกินครูบาอาจารย์ก็ต้องรีบ ดึงออกโดยการแจ้งโดยการตีหัวป๊อก ให้แก้ไขด่วน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิค แต่ละครูบาอาจารย์นะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุนะเพราะฉะนั้นการกล่าวธรรมจึงต้องมีสัมปชัญญะ เห็นไหม มีสัมปชัญญะกำหนดสมาธิทุกครั้งในการกล่าวถ้าไม่กำหนดปุ๊บจะเป็นแบบนี้ กล่าวลอยๆกล่าวขึ้นมาปุ๊บ ไฟทันที เอาแล้วนะ อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญนาสีโภไคผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌาน สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้า